เอ้า สวัสดีนะทุกคน พบกับเรา Nuttie กันนะ วันนี้เรามาอยู่ในพรีเซนเตอร์คนใหม่นะ แทนวาริเออร์แล้วกัน เป็นน้อง Dark Knight นั่นเอง ก็วันเนี้ยน้อง Dark Knight จะมา อ่าบอกวิธีตั้งค่า ยู ไอ เนาะ อ่าอย่างที่เรากดอย่างเงี้ย มันคือโหมดถ่ายภาพ โหมดถ่ายภาพกด Ctrl U นะ Ctrl U Ctrl U Ctrl U เพื่อเป็นโหมดถ่ายภาพ Ctrl U เพื่อกลับ โอเค อ่ะ วันนี้เราจะมาตั้ง ที่บอกว่าเป็น ยู ไอ ที่เห็นสกิลเวลา cooldown สกิลที่จำเป็นที่เราต้องใช้อะสกิล cooldown จำเป็นที่เราต้องใช้ ที่ขึ้นตรงเนี้ยอ่ามีคนก็ถามมานะ เราก็จัดให้เลย ก็อย่างแรกนะ อันนี้คือ ยู ไอ แบบใหม่นะ ยู ไอ เลือดอะไรอยู่ข้างบน แต่ถ้าเป็น ยู ไอ เดี๋ยวจะเล่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีเดียว ก็นี่นะ ถ้าเป็นถ้าใครใช้แบบหน้าเมนูแบบ แบบเก่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยแบบเก่าจะเป็นอย่างนี้ ก็เนี่ยรูปเครื่องหมายลูกศรสี่ทิศนะ บนล่างซ้ายขวา เราใช้แบบใหม่นะ ก็นี่นะ แก้ไข ยู ไอ เหมือนกันนะ เหมือนกันชื่อเหมือนกัน ก็กดเข้าไป เดี๋ยวขอปรับแบบเก่าก่อน รู้สึกมองยาก อ่า แบบเก่าเราจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ซึ่งคราวเนี้ย จะมาพูดถึงตรงสกิลเนี่ย สกิลรอบซ้ายทางซ้ายมือกับ ขวามือของหลอดพุทธดำเนี่ยเนาะ หลอดพุทธดำ ก็ที่เราตั้งนะ นี่ แก้เข้าไปแก้ไข ยู ไอ เนี่ย มันจะเป็นเขียนว่าดู cooldown cooldown หนึ่งถึงสิบถึง cooldown สิบ ตอนแรกมันจะไม่อยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ แถวละห้านะ แถวละห้า สองแถวก็สิบช่องพอดี อ่า แล้วตอนแรกมันก็จะปิดอย่างนี้แหละ พอเราเราจะใช้แล้วก็เปิด เปิด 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 ถ้าเปิดแล้ว เห็นไหม สกิลมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะ สกิลเราก็จะเห็น แต่มันไม่ใช่ว่าจะเห็นเลยนะ เปิดแล้วเห็นเลย มันไม่ใช่นะ แล้วก็มันเราสามารถเลื่อนไปไว้ที่อื่นได้นะ เอาเมาส์กดไม่ติดนะ แล้วกด enter สองครั้งก็ได้ หรือกดคลิกซ้ายที่ตรง enter ก็ได้ไหม สกิลมันก็จะไปอยู่ข้างบน อ่า สกิลจะไปอยู่ข้างบน เราสามารถแก้ได้ตลอดนะ นี่แก้ เอามาไว้ข้างล่าง เรียงสวยๆ อ๋อ เมาส์กดคลิกซ้ายไม่ติดอีกแล้ว นี่ เรียงไว้สวยๆ แล้วกด enter อ่า แล้วถ้าเป็นปรับเป็น ยู ไอ แบบเราเนี่ย คือกดอันนี้ใช้แถบ เอช พี แบบแยก ตอนแรกมันจะ มันจะเป็นอย่างนี้ ตอนแรกอะ เลือดหลอดเลือดจะอยู่ข้างบน ถ้าใช้แบบเราอะติ๊กตรงนี้ อืม ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ หลอดเลือดอยู่ข้างล่าง ก็ตั้งได้ เราจะไว้ตรงไหน ดูให้มันแบบสบายตาเหมาะตาเนาะ เราไว้ข้างล่างนี่แหละ ไอ้ส่วนพวกนี้ก็เป็น เราสามารถเปิดปิดได้นะ ดวงตานี่คือเปิดแล้วนะ แต่รูปปิดตาเนี่ยคือปิดเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็คือคีย์ที่เราให้ดูไง ว่ากดยังไงอะไรมั่งเนาะ อืม อ่ะ เคี้ยมย่อม อ่ะ เรามาพูดถึงการตั้ง skill ใส่ Quick Slot ดีกว่า <coughs> กดตัว K ขึ้นมานะ แล้วกด ตั้งเวลารอการใช้งานครั้งต่อไป เดี๋ยวเรา reset ก่อน โอเค reset ก่อนนะ อ่ะ ของเราไม่มีแล้วนะ ของเราไม่มีแล้ว ก็กดตัว K ขึ้นมา ตั้งค่า แนะนำ เราแนะนำเลยนะ มันจะสามารถตั้งได้ หนึ่งถึงสิบ นะ cooldown เนี่ย อ่า ถ้าเป็นเพื่อนๆอาจจะแบบเอา skill ที่จำเป็นนะ แต่เราก็จะเอา skill ที่จำเป็นของเราเหมือนกันนะ ก็อันนี้ตั้งไว้ที่เลขหนึ่ง อ่า ตั้งไว้ที่หนึ่งแล้วออกมาดู cooldown หนึ่งนะ ตั้งไว้ที่ cooldown หนึ่ง อ่า มันจะขึ้นมาละ อ่า ต่อไปเราก็ตั้ง cooldown สอง กดเหมือนเดิม กด K ขึ้นมา ตั้งเวลาการรอใช้ครั้งต่อไป แล้วก็อันนี้เลขหนึ่งละ เอาอะไรดี โจมตีบนอากาศละกัน สอง อันนี้สาม ความมืดแทรกซึม สาม สมดุลอ่อนกำลัง เอาไม่ใช่ อันนี้เลขสี่ มันชื่ออะไรนะ สำเร็จโทษ แล้วก็เลขห้าเราจะเอากรงเล็บข้าง แข็งแกร่งกรงเล็บข้าง เลขห้า อ่ะ ออกมาดูว่าจะเป็นตรงนี้ห้าแถวแล้ว skill ที่ใช้บ่อยๆนะ โอเค ก็ต่อไปก็ เหมือนเดิม ตั้งเวลารอการใช้ครั้งต่อไป skill นี้จะเอาอะไรดี เอาวันนี้แล้วกัน วงล้อแห่งโชคชะตา เอาไว้ที่หก อ่า หกแล้วเลื่อนลง เลื่อนขึ้นไป เอาอันนี้ เจ็ด เจ็ด แล้วก็สำเร็จโทษไม่ต้อง เดี๋ยวขอเวลาเลือก skill แป๊บนะ เจ็ด เจ็ด อันนี้ละกัน เท่าฐานแห่งความมืด เอาไว้ที่แปด แล้วก็พุ่งตัวสนธยา เอาไว้ที่เลขเก้า กรงเล็บข้างไว้เลขสิบ ก็ใส่กรงเล็บข้าง อืม กดบนเราตั้งหมดแล้วนะ เห็นไหมหนึ่งถึงสิบ อ่าหนึ่งถึงสิบ ก็กดออกมาดู โอเค มันก็จะขึ้นมาแล้ว มันก็จะขึ้นมา เห็นไหมอ้าว อันนี้คือ skill quick slot เราดูถนัดอยู่แล้วเนาะ เพราะยังไงถ้าเราตั้งไว้ตรงเนี้ย มันก็ผ่านตาเราอยู่ดีไหมอยู่ข้างล่างตัวละครเราเนี่ย นะพอเราเล่นเราเล่นเราเล่นภาพประมาณนี้ นะภาพประมาณนี้ เราก็เห็นอยู่ดีนะ ดูตาผ่านๆอ่ะเดี๋ยวจะใช้ combo ให้ดู นะ นะ เนี่ย cooldown ตรงนี้ก็จะมีแล้วแต่เผื่อแบบมองไม่ทันนะ อ่าแบบเราแบบเออเฮ้ย cooldown มัน cooldown ยังตรงนี้มันก็ช่วยได้นะ ช่วยให้เราดู cooldown ได้ง่ายขึ้นเนี่ยข้างล่างข้างเนี่ยแต่แค่เวลามันคลิกอะไรมันดูไม่ได้แค่นั้นแหละ แต่ถ้าข้างล่างนี้ก็ดูได้เหมือนเดิมเนาะ ปึ๊บ อืม เห็นไหม ค่อนข้างที่จะดูง่ายเนาะเราดูไหม cooldown มันก็ติด cooldown เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆแบบลกดู cooldown ตรงเนี้ยแบบดูแล้วมันรกอ่ะไอ้ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวใส่ skill ตรงเนี้ย skill cooldown ตรงเนี้ยมันรกเราก็ปิดได้มันมาที่มาเหมือนเดิมแก้ไข ยู ไอ ปิดไปเลยระยะเวลา cooldown ปิดไปเลย แล้วก็จะดูแค่เนี้ย skill ที่เราจำเป็นที่เรา อ่าที่เราอยากรู้อ่ะมันก็ปิดแล้วก็เปิดหมดแล้วมันก็จะดูง่ายขึ้นว่า skill ไหน cooldown แล้วมั่ง เนาะนะ นะ เนี่ยเห็นไหม skill ไหนก็ cooldown เราก็เห็นอยู่ดี ก็อยากเล่นเหมือนกันแล้วเนี่ย Dark Knight เนี่ย สวยซะด้วยพรีเซนเตอร์คนใหม่ <laughs> ก็วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆแบบชอบแบบเออวาง skill ไว้ให้ที่อื่นก็ได้แบบวางมันมองง่ายวางรอบนี้ก็ได้สองข้างข้างละห้า แต่เราชอบอย่างเงี้ยมันดูสบายตาแล้วส่วน ขนาด interface เนี่ย เราตั้งไว้ที่ห้าสิบนะเพราะมันก็ดูว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป นะมันดูกำลังพอดีเลย เอา เนี่ย ถ้าอยากรู้อะไรก็มาอ่านเอานะ เนี่ย มันมีการแสดงคีย์ก็คือ เปิดว่าเรากดอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นหน้าต่างแชท อันนี้ต้องไปตั้ง ต้องไปตั้งในการตั้งค่านะ Quick Slot อันนี้เราไม่แน่ใจมัน ต้องเข้าไปตั้งค่าในเกมดูว่า นี่ไง เข้าที่ตั้งค่าแล้วตั้งค่าเกม แล้วก็ฟังก์ชันความสะดวกก็เปิด เราสามารถเปิดข้างล่างได้นะ ถ้าแบบเราไม่กด ถ้าเราไม่ได้ตั้ง ไม่ได้เปิดตรงนั้นนะมันก็ไม่สามารถกดได้ เห็นไหม ไม่สามารถกดอะไรได้เลย ก็วันนี้ก็หมดเท่านี้เนาะ กับน้องดักไนท์ ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย